ธนูสาย splash สายประชิดสถิตร่าง monster ถ้าพูดถึงธนูแล้วภาพแรกที่เข้ามาในหัวก็คือการยืนยิงระยะไกล หรือไม่ก็หลบอยู่หลังพุ่มไม้ราวกับโรบินฮูดแต่กลับกันธนูที่ลุงมอสจะมาแนะนำในวันนี้จะเป็นการเล่นที่ตรงกันข้ามกับความคิดแวบแรกของเราอย่างสิ้นเชิง การเข้าประชิดราวกับดาบคู่บูมันอย่างกับซามูไรการหลบหลีกว่องไวราวกับนินจา ร่ายคาถาอัญเชิญแมลงดูดวิญญาณเข้าประสานกับการโจมตีอย่างเจ้าไวบัก เพิ่มการ buff ขยับเข้าทำ damage แบบไม่เกรงกลัวภัยอันตรายเบื้องหน้า ให้นิยามว่าสายประชิดสถิตร่าง monster สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับลุงมอสนอนแมวครับช่วงสเต็ปนอนแมววันนี้มากับอาวุธธนูในบทที่ สาม กันกับแนวทางการเล่นธนู สายประชิดด้วยลูกธนู splash การเข้าหา monster ยืนติดประชิดตัวเข้าทำ damage ระยะใกล้ เป็นสิ่งจำเป็นของสายนี้เพราะการโจมตีที่ได้ damage สูงสุดต้องยืนประชันหน้ากับ monster เท่านั้น ลูกธนูที่ยิงกระจายเป็นแนวนอน ยิ่งยืนห่าง monster เท่าไหร่ความแรงจะลดลงและระยะการกระจายตัวของลูกธนูก็กว้างขึ้นตามไปด้วย การเข้าทำ damage เน้นจุดสำคัญก็คงทำได้ยาก ถ้าตัวเราถอยห่างมากจนเกินไป แต่กลับกันการเข้าหา monster ในระยะใกล้จะทำให้เราทำ damage ได้ดี แต่ก็มีจุดอ่อนที่ว่าอาจจะโดน monster ตบเบ้าหน้าเอาได้ง่ายๆ มุมมองที่แคบหันมุมกล้องกันแทบจะไม่ทัน แม้จะทันก็อาจจะมองการเคลื่อนไหวของ monster ไม่ออก เพราะระยะที่ใกล้จนเกินตัว เกิดอาการนอนแมวรัวๆให้หัวร้อนกันได้ ถึงแม้จะมี skill อย่าง Dodge Roll ที่มี iframe เข้ามาให้หลบหลีก skill monster กันก็เหอะสำหรับมือใหม่ลุงมอสก็เชื่อว่าการนอนแมวเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี การเล่นสายนี้จำเป็นมากๆที่เราจะต้องอ่านการเคลื่อนไหวของ monster แต่ละตัวให้ออก เลิกวิ่งหนีแล้วใช้ skill ที่มีอย่าง Dodge Roll เข้าสู้ให้รู้กันไปเลยว่าธนูสาย splash นี่ละตัวทำ damage ที่แท้ true มาคู่กับการปักหอกระเบิดเพิ่มเติม damage การยิงของสายนี้ก็มีข้อดีอยู่บ้างตรงที่มีโอกาสยิงโดนหอกระเบิดได้ง่าย ถึงแม้ตัวเราจะยิงไม่ค่อยแม่นก็ตาม และสิ่งสำคัญที่จะไม่พูดเลยก็คงจะไม่ได้นั่นก็คือการใช้ stamina ของเราในการโจมตี สายนี้ยังคงกิน stamina เช่นเคยและจะกินมากขึ้นเมื่อมาเล่นแนวการหลบยิงระยะใกล้บวกกับการกระโดดยิงกลางอากาศ การเล่นจะเป็นแบบไหน แนวทางของลุงจะเป็นเช่นไร มาดูรายละเอียดกันต่อเลยครับ อาวุธก็แนะนำดูที่ลูกธนูเป็นแบบ splash เป็นหลัก หรือเน้นเลเวลสามเลเวลสี่เป็น splash ก็ได้ ในคลิปนี้ลุงใช้อาวุธของเจ้าจักรูมากาล่าที่มีค่าคิถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์บวกกับการยิงลูกธนู splash ได้ทุกเลเวล ไม่ต้องพึ่ง skill Bow Charge Plus อาจจะมีข้อด้อยแค่เรื่อง damage กับรูเพชรแต่รวมๆแล้วถือว่าจัดเซตเล่นได้ง่าย ชุดเกราะ ชุดเกราะในช่วงกลางเกมลุงมอสก็แนะนำเป็นชุดของเจ้าแมลงมุมสีขาวก่อนก็แล้วกันอย่างชุดรัคนาคาดากิ X ที่มี skill ครบครันไม่ต้องพึ่งสร้อยหรือเพชร skill ใดๆ ส่วนท้ายเกมเล่นได้หลากหลาย ในคลิปนี้ก็จะเป็นของมอนจำพวกกอมากาล่าสายพันธุ์ต่างๆ ที่เน้น skill เฟสซี่บอดรัดเล่นควบคู่กับบอดรัด เมื่อเราหายจากสถานะติดเชื้อ เราจะได้แมลงไว้บักเพิ่มอีกหนึ่งตัว ระยะเวลาคงอยู่ถึง เก้าสิบ วินาทีทำให้การเล่นที่เน้นการเพิ่มพลังโจมตีด้วยเจ้าไวบักหรือแม้แต่การกระโดดยิงกลางอากาศทำได้ดีมากๆ ซึ่งแน่นอนชุดเกราะของมันเหมาะกับการเล่นสาย Berserk ยิ่งนัก ถ้ามีโอกาสได้สร้อย Berserk เลเวลสองมาก็คงจะได้ทำมาเล่นกันแน่ๆ ตอนนี้สุ่มก็เจอเกลือจนไตจะพังและยังไม่เจอเลย ก็นั่นแหละครับ คลิปนี้ลุงมอสจะเน้นเล่นผสมผสานกับสกิลที่มีแนวทางของลุงเองครับ มีสกิลคร่าวๆก็อย่างเช่น Boss Rush Coalescence Frenzy Boss Rush Witch Mantle Powder Mantle และก็ไม่ลืมสกิลอย่างเช่น Constitution และ Stamina Surge และอย่าลืมเกมนี้ชุดเกราะไม่ตายตัวเปลี่ยนไปได้หลากหลายรูปแบบตามแต่มอนสเตอร์ที่เราจะออกล่ากันนะครับ Switch skill แน่นอน switch skill ก็จะเน้นเล่นไปหนึ่งหน้าคัมภีร์ก่อนแต่รอบนี้ใครปรับเปลี่ยน switch skill คล่องแล้วก็มีทีท่าได้ใช้กันอย่างแน่นอน มาดูการจัด switch skill หน้าคัมภีร์แดงกันก่อนเลย หนึ่ง Dodgeball สกิลสำคัญของสายนี้โยกตัวหลบสร้าง iframe หลบหลีกสกิลต่างๆของมอนสเตอร์ได้อย่างก็เป็นอมตะ พร้อมกับฟาดฟันลูกธนูทำ damage ไปด้วยพร้อมๆกัน แต่ตัวเราต้องยืนติดประชิดตัวมอนสเตอร์กันหน่อยนะครับ สอง Absolute Power Shot การกระโดดยิงหรือการกดยิงด้วยปุ่ม O หลังจากยิงธรรมดาไปแล้ว ลูกธนูของเราจะเต็มไปด้วยค่า stun ที่สามารถทำให้มอนสเตอร์ลงไปนอนดิ้นกระเดวกระเดวได้ แต่ก็จะกิน stamina มากๆ stamina ใครไม่พร้อมก็ไปใช้อีกสกิลก่อนนะครับ สาม Stack Thrust ถ้าจะเน้น damage ก็ไม่ควรพลาดหอกระเบิดปักไว้ใจกลางเธอ เมื่อเธอไม่สนใจก็ระเบิด damage ให้หัวใจพังกันไปเลย สี่ Aerial Arm รอบนี้มากับการกระโดดยิงรัวๆแม้แต่จิงโจ้ต้องพยักหน้ากับลีลาการกระโดดแบบไม่เกรงใจใคร พุ่งขึ้นหลบสกิลอย่างว่องไวสร้างความบรรลัยทั่วปัตตภีไม่มอนสเตอร์ก็เราเองนี่แหละครับ ห้า Boss Boost ใช้ไวบักหนึ่งตัวสังเวยวิญญาณประสานจุดโฟกัสทำให้ damage ในระยะการยิงแรงขึ้น ส่วนอีกหน้าคัมภีร์สีฟ้าเราแค่ปรับเปลี่ยนสกิลที่ ห้า จาก Boss Boost เป็นสกิล Herculean Draw ที่ต้องสังเวยไว้บักถึง สอง ตัว เพื่อ buff damage เพิ่มได้อีกถึง สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง เพียงเท่านี้เมื่อสกิลเราครบแล้วเราก็ไปฝึกทำความเข้าใจกับรูปแบบการเล่นและการ combo กันต่อเลยครับ มาดูตรงสกิลที่ใช้กันก่อนเลยว่ามีไว้ทำอะไรช่วยอะไรเราได้บ้างสำคัญแค่ไหนกับการเล่นมาเริ่มกับสกิลที่จำเป็นกับสายนี้กันก่อนเลย หนึ่ง Boss Rush Level สองถึงสาม เมื่อพบเจอมอนสเตอร์ปุ๊บสกิลจะทำงานปั๊บทำ damage ใส่มอนสเตอร์ตามที่เกมกำหนดเราก็จะได้ buff เพิ่มพลังบวกค่าคริเพิ่มอีกด้วย สอง Frenzy Boss Rush เลเวลสามไปเลย เมื่อเราชนะไวรัสได้เราจะได้แมลงไวบักเพิ่มอีกหนึ่งตัว เป็นระยะเวลา เก้าสิบ วินาที สาม Witch Mantle เลเวลหนึ่งแน่นอนเมื่อเรามีเจ้าไวบักเราก็ใช้สกิลนี้ทำให้ไวบักเรา cooldown กลับมาใช้ได้เร็วขึ้นกดกันรัวๆ สี่ Speed Up เลเวลสามยิงลูกธนูสาย splash ได้แรงขึ้นของมันต้องมีนะครับ ห้า Constitution Level ห้า ไม่มีไม่ได้ประหยัดกันสุดๆ นอกจากท่านจะมีสกิลพวก Berserk Level สอง Radiance Power Level สาม ขึ้นไปหรือ Harvest Sense Level สาม ก็ไม่จำเป็นต้องมีสกิล Constitution ก็ได้ แต่ในคลิปนี้จำเป็นครับ หก Stamina Surge ขั้นต่ำสักเลเวลสอง แต่ถ้าได้สามนี้จะดีมากๆ Stamina พอใช้แบบโอเคสุดๆ แค่หก skill นี้เราก็สามารถเล่นสายประชิดแบบมีไว้บักใช้กันเหลือๆได้แล้ว ต่อไปมาดู skill ส่วนที่เพิ่ม damage กันบ้าง มีก็ดีไม่มีก็ได้ Attack Level เจ็ด เพิ่ม damage กันตรงๆไปเลย skill ธาตุ Attack Level ห้า เพิ่ม damage ให้จุใจยังไงก็ต้อง Level ห้า นะครับ Crit Boost Level สอง ถึง Level สาม เพิ่ม damage หนักๆตอน crit Weakness Exploit Level สอง เพิ่มค่า cri อีกสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตรงจุดอ่อน cri ก็แทบจะตันแล้ว Coalescence Level สอง ตอนติดสถานะผิดปกติตัวเราจะได้ buff Attack cri ธาตุเพิ่มขึ้น Crit Element สายธาตุก็ต้องมีไว้สักนิด Element Exploit Level หนึ่ง เน้นธาตุที่ monster แพ้ทางจัดการจุดอ่อนตรงนั้นก็จะทำ damage ได้เพิ่ม Strife Level หนึ่ง เมื่อติดสถานะเลือดเป็นสีแดงก็เพิ่มพลังโจมตีบวกค่า cri สักนิดก็โอเคแล้วครับ Power Mantle Level หนึ่ง ทำ damage แบบระเบิดฟรีๆทีละ ห้าหกร้อย ก็เอาเข้าทุกจุดไม่มีสะดุด damage Resourcity Level หนึ่ง เมื่อติดสถานะผิดปกติจะบวก Attack ห้า หน่วย สุดท้ายมาดู skill เสริมการเล่นที่ทำให้เราเล่นได้ง่ายขึ้น หนึ่ง Evade Extender Level สอง มือใหม่แนะนำให้มีนะครับ จะได้มีระยะการยิงที่ดีมุมมองจะได้ง่ายขึ้น หลบระยะโจมตีได้ง่าย สอง Ballistic Level สองถึงสาม ทำให้ระยะการยิงของลูกธนูทำได้ไกลขึ้น เมื่อเราทำการเพิ่มระยะการหลบหลีกแล้วระยะการยิงของเราก็จะหายไปด้วย เราควรเสริมด้วย skill นี้แถมทำให้การกระโดดยิงมีประสิทธิภาพมากขึ้นด้วย สาม Intrepid Heart Level หนึ่ง สะสมพลังงานต้านทานการโจมตีได้หนึ่งครั้งมีไว้สำรองชีวิตก็ยังดี สี่ Defy L Level สาม ป้องกันการสั่นสะเทือนลมและเสียงคำรามของ monster ได้ ในเวลามอนสโกดแถมป้องกันการใช้งานของ skill Intrepid Heart ไม่ให้ถูกใช้งานไปกับสิ่งเหล่านี้ด้วย จะได้มั่นใจว่าจะมี skill เหลือไว้กัน damage จากมอนสกิด ห้า Kushala Blessing Level สาม เพิ่มเลือดทีละนิดตลอดเวลา มีติดไว้อุ่นใจไปอีกแบบ ชะลอการลดเลือดของ skill Blood Rush ได้เล็กน้อย และที่กล่าวมาก็เป็น skill ที่ได้จากชุดที่ใช้เล่นในคลิปนี้นะครับ เอาไว้เป็นแนวทางก็แล้วกัน หลักการเล่นและวิธีการเล่น เริ่มต้นด้วยการติดตั้งน้ำยาลูกธนูตามใจชอบแล้วออกล่าตามหามอนสเตอร์ เมื่อพบเจอ skill Blood Rush ก็จะทำงานทันที แล้วมันจะส่งผลให้ skill ที่มีผลพ่วงเกี่ยวกับสถานะผิดปกติหรือหลอดเลือดแดงทำงาน จังหวะนี้เน้นการหลบหลีกมาเป็นอันดับหนึ่งตามด้วยการโจมตีให้ damage ถึงเกณฑ์ที่เกมกำหนด เราจะชนะไวรัสได้ แต่ถ้าหากเราโดนมอนสติดเชื้อโจมตีในช่วงติด skill Blood Rush เลือดเราจะลดลงเร็วมาก แถมถ้าเจอพวกที่มีพิษติดขึ้นมารับรองกลับไปตื่นอีกทีที่แคมป์แน่นอน หลังจากชนะไวรัสได้เราจะได้ไวบักเพิ่มมาอีกหนึ่งตัว ในจังหวะนี้ก็อย่าเผลอเก็บอาวุธละครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่อย่างนั้นเจ้าไวบักที่เพิ่มเข้ามาจะหายไป เมื่อมีไว้บักหลายตัวแล้วสกิล Witch Mantle ก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ เร่งทำการ reload ไว้บักให้ใช้กันอย่างเมามัน สายภาคพื้นดินก็ buff พลังสลับคัมภีร์กันรัวๆ สายกระโดดยิงจะนิ่งกันทำไมกระโดดให้โลกรู้ไปว่าใครคือพ่อของสถาบันจิงโจ้โอ้โหเท่สุดๆ หลบหลีกด้วยสกิล Dodge Roll แต่ก็ต้องฝึกจับจังหวะกันให้แม่นๆนะครับ ไม่อย่างนั้นก็ลำบากน้องแมวกันอีกเช่นเคย เมื่อน้ำยาเคลือบลูกธนูหมดก็อย่าลืมมากดใช้น้ำยาสีขาวเพิ่ม damage ระยะใกล้ ใช้ฟรีมีไม่จำกัดตลอดเกม สายอื่นติดน้ำยานี้อาจทำให้ระยะการยิงลดลงแต่สายนี้อยู่ในระยะพอดีไม่มีผลอะไร ติดไว้ก็ damage เพิ่มไม่ติดก็ไม่ว่ากันครับ เท่านี้เราก็เน้นเข้าประชิดสกิดด้วยปลายศรทำ damage ให้มอนรู้กันไป การยกตัวหลบราวกับนักมวยไทยหาจังหวะ uppercut เสยปลายคางให้มอนร่วงราวกับมะม่วงหลงฤดู นอนตัวคู่ดิ้นกระเดวกระเดวกันไป และนี่ก็คือแนวทางการเล่นของลุงมอสในนิยามที่ว่า ธนูสาย splash สายประชิดสถิตร่าง monster เอาละครับ คลิปนี้ก็ยาวอีกเช่นเคยมีข้อมูลอื่นๆอีกเช่น เอ็น พี ซี น้องหมาน้องแมว ดังโงะของกินและอื่นๆ เพื่อนๆก็หาดูได้จากการเล่นธนูในบทที่ หนึ่ง และ สอง เพิ่มเติมกันนะครับ ก็พอจะมีข้อมูลอยู่บ้าง และก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอาวุธชนิดไหนมารอลุ้นกันได้เลย ถ้าชอบคลิปแนวนี้ฝากกดไลค์กดติดตามไว้เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยนะครับ วันนี้ก็ถึงเวลาอันสมควรแก่การจากลาแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
Piece of cake!
Ah, that's the end of that!